สวัสดีค่ะ TikTok จากช่อง DearTiktok นะคะ หนึ่งในมนุษย์วัย สี่สิบ ที่มีปัญหากระฝ้าไม่แพ้ใครเลยนะคะ เรามีปัญหากระฝ้าเนี่ยมาน่าจะเกิน สิบ ปีแล้วค่ะ แล้วก็ได้ทดลองใช้ครีมบางตัวมาก่อนค่ะ แต่ก็เหมือนคนที่มีปัญหาฝ้าคือเราจะมักจะค้นพบว่าเจ็บมาเยอะ แล้วก็อาจจะยังไม่ค่อยเจอตัวที่ถูกใจนะ จนเรามาเจอตัวล่าสุดนะคะ ทดลองใช้ cosmelan ทู ของ mesoestetic ค่ะ เราลองใช้มาได้วันนี้นับเป็นวันที่ห้า เราใช้มาแล้ว สี่ วันนะคะ ทีเนี้ยพอวันที่ห้าเนี่ยเราอยากจะทดลองแบบอื่นดูบ้าง เนื่องจากไปดูคลิปของยูทูบเบอร์ต่างชาตินะคะ ช่อง Dermacure ค่ะ เป็นคุณชื่ออีเลโอโนรานะคะ เขาได้ทำการเขาเป็นเจ้าของคลินิกนะคะ ที่ต่างประเทศน่าจะในยุโรป เขาได้ทำการนำมา cosmelan ทู เนี่ยนะคะ มามาร์กหน้าทิ้งไว้ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง ทีเนี้ยเราก็เลยจะลองใช้ตาม โดยเกณฑ์สำหรับคนที่ใช้ cosmelan ทู ในการมาร์กหน้า แปดถึงสิบ หรือ สิบเอ็ด ชั่วโมงได้เนี่ย จะต้องเป็นคนที่ใช้ cosmelan ทู อย่างเดียว คือยังไม่ได้ใช้มาสของ Cosmelan นะคะ เพราะว่าถ้าคนไหนใช้ full pack ที่มี Cosmelan อยู่แล้วเนี่ย ก็ใช้ตามปกติตามสูตรนั้นได้เลยนะคะ แต่ของเราเนี่ย เนื่องจากเราตอนเราซื้อช่วงมกราก็คือเราซื้อมาเป็นคอร์สแบบ cosmelan ทู แล้วก็ตัวของ Hydra Vital Factor K ค่ะ ตัวนี้นะคะ สองตัวรวมกันประมาณ หมื่นสองพัน หน่อยๆ ตอนนั้นเขามีมีโปรโมชั่นช่วงเดือนมกราคม แล้วทีเนี้ยก็ได้ของเดือนกุมภาแล้วเรายังไม่ได้ใช้งาน เราเพิ่งมาใช้เดือนมีนาคม เนื่องเหตุผลที่ไม่ได้ใช้งานตอนเดือนกุมภาพันธ์ เพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์เราออกแดดบ่อยมาก แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าโปรเจกต์เราต้องออกแดดบ่อย เราก็เลยเลือกที่จะยังไม่ทดลองใช้นะคะ ทีนี้ก็เลยเดือนมีนาคมและ ไม่ค่อยได้ออกแดดเท่าไหร่ละ ทีนี้ก็เลยจะมาใช้ตัว cosmelan ทู แบบเต็มที่ วันนี้จะมามาสก์หน้า สิบ ชั่วโมงนะคะ cosmelan ทู เริ่มเลยดีกว่าเนาะ อันดับแรกเราล้างหน้ามาแล้วนะคะ แล้วก็เช็ดหน้าให้สะอาด สภาพผิวหน้าของเราเราเป็นผิวแห้งนะคะ แล้วก็อายุ สี่สิบ ค่ะ แล้วก็จะมีฝ้ากระเยอะมาก วันนี้วันที่ ห้า ของการใช้ cosmelan ทู ของเราเนี่ย เรายังไม่ได้ใช้ช่วงเช้ายังไม่ได้ทาครีมอะไรเลยนะคะ ล้างหน้าแล้วก็จะมามาสก์หน้า cosmelan ทู ทิ้งไว้ประมาณ สิบ ชั่วโมงค่ะ เริ่มทำตอนประมาณใกล้ๆเที่ยงเนาะสิบชั่วโมง สิบสองนาฬิกาบวกอีกสิบ ชั่วโมงก็เป็น ยี่สิบสองนาฬิกาประมาณสี่ทุ่ม ก่อนที่จะใช้งานนะคะ จริงๆแล้วก็คือแนะนำให้ อันนี้คือคุยกับแอดมินของ ไลน์ ของ mesoestetic Thailand ด้วยนะ แนะนำให้ทาวัสลีนรอบจุดบอบบางของใบหน้า ซึ่งก็ได้แก่ รอบดวงตาค่ะ แล้วก็ ตรงบริเวณจมูกที่เป็นแบบรูจมูกนะคะ แล้วก็บริเวณริมฝีปากค่ะ อันนี้ทารอบจมูกก่อนนะคะ ก็ ริมฝีปากค่ะ แล้วก็ บริเวณนี้ค่ะใบหูเนาะ ที่แบบอยู่ติดชิดกับหน้าเนี่ยค่ะ สำหรับบางคนที่รู้สึกว่าตัวเอง เชี่ยวชาญในการลงครีมแล้วก็ ไม่น่าจะแบบ ลงครีมบริเวณที่ผิวบอบบางโดนผิวบอบบางก็ อาจจะไม่จำเป็นต้องลงวัสลีนก็ได้นะคะแต่ว่าเราเพื่อความชัวร์เนาะเราก็จะลงวัสลีนจุดบอบบางของใบหน้าไว้ก็คือบริเวณรอบดวงตาบริเวณจมูกตรงรูจมูกนะคะ ตรงบริเวณริมฝีปากค่ะ แล้วก็บริเวณใบหูทั้งสองข้างที่อยู่ชิดกับหน้า โอเคพอลงวัสลีนเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะเริ่มลง cosmelan ทู แบบเราลงเป็นมาสนะคะทีนี้ ต้องย้ำว่าคนที่จะลง cosmelan ทู แบบมาสได้เนี่ยควรจะ ไม่ใช่สิไม่ใช่ควรจะต้องไม่ใช่คนที่ใช้ cosmelan วันมาก่อนนะคะถ้าเคยใช้ cosmelan หนึ่ง cosmelan วันแบบมาสมาเนี่ยมันเข้มข้นอยู่แล้วเนาะดังนั้นไม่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 ควรจะทำวิธีนี้นะคะแต่ถ้าคนไหนที่ซื้อมาแค่ cosmelan ทู เหมือนเราเนี่ย ก็อยากจะทำมาสให้มันเข้มข้นขึ้นสามารถทำได้นะคะแล้วก็ตัวนี้สามารถใช้มาสคอได้ด้วยนะแต่ว่าเขาแนะนำว่าให้ให้ใช้แบบแต่น้อยเพราะว่าบริเวณลำคอก็เป็นจุดบอบบางเนาะ อันนี้สำหรับคนที่อยากจะใช้บริเวณลำคอนะเราจะมาเฉพาะหน้านะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี cosmelan ทู นี้เนาะและเราใช้ตัวสแตนเลสเนี่ยค่ะส้อมปลายส้อมเนี่ยนะคะ ที่เป็นด้ามส้อมเนี่ยค่ะ โอเค เราจะใช้ส้อมนะคะ ในการควักเนื้อครีมมา หลักการในการทาครีมที่ทางคุณ ท่อง Dermacure เขาแนะนำเนี่ยนะคะก็คือ ทาแบบ ทามาสเนี่ยนะคะ ให้มันปกปิดผิวค่ะ ก็คืออย่าให้ อย่าให้เรามองเห็นผิวตัวเองอะพูดอย่างนี้ดีกว่า ปริมาณเนื้อครีมที่มาสนะคะ ก็คืออย่าให้มัน เห็นผิวเรา ลงไปค่ะ ตรงใบหน้าด้านขวา ตรงนี้ของเราเนี่ยนะคะ ใกล้ๆคิ้วเนี่ยจะมี มีตัวที่มันเหมือนมีกระ หนาๆอยู่ เราก็จะลง โอเค กลัวไม่เห็นกันเนาะ ขอปรับ ไอ โอ นิดนึง จะได้เห็นชัดนะคะ อันนี้ลงให้ดูเนาะ ลงนี้นะคะ ปริมาณที่ทานะคะ จริงๆเราคิดว่าแล้วแต่ความสะดวกแหละ เพราะว่า cosmelan ทู อ่ะมันเข้มข้นเนาะ แล้วก็ราคาสูง <laughs> แต่ว่าที่ดูมาเนี่ย คุณ เจ้าของช่อง Dermacure เนี่ย เขาทดลองแปดมาร์กแปดถึงเก้าชั่วโมงเนาะ เขาก็จะ ทามาทาแบบเป็นมาสของ cosmelan ทู ให้ดูเลยเนี่ย ก็คือเขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกปริมาณแบบว่าเป็นกี่มิลกี่อะไรอย่างงี้นะคะ แต่คือเขาทำให้ดูอย่างนี้เลย แล้วก็เขาบอกแค่ว่าทำให้มันปกปิดผิวหนังอะค่ะ ผิวหน้า อย่า อย่าให้เห็นผิวอะไรเงี้ยค่ะ ตัว cosmelan ทู มันเหมือนขวดเล็กๆเนาะ แต่จริงๆอะเนื้อครีมมันเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเราอะทาแค่นิดเดียวอะก็สามารถทั่วหน้าแล้วอะ ถ้า ถ้าทาปกตินะที่ไม่ใช่แมสนะ อ่า แต่คือพอมาลงแมสเนี่ยมันอาจจะแบบบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปลืองนิดนึงหรือเปล่า แต่ว่ามันจะทำให้เห็นผลลัพธ์นะคะ ได้ ได้ชัดเจนได้เร็วขึ้น เหมือนเร่ง speed นิดนึงอะ อันเนี้ยคุณช่อง Dermacure อ่ะ เขาแนะนำว่าสำหรับคนที่อาจจะ อย่างนี้ดีกว่า เขาพูดแนะนำว่าคนที่มีปัญหาผิวแบบบอบบาง sensitive มากๆเนี่ย ให้ปรึกษา ทาง แพทย์ผิวหนังผู้เชี่ยวชาญก่อนนะคะ ปรึกษาสภาพผิวก่อนที่จะจะลงมาเยอะๆเนี่ยค่ะ โอเค
A few moments later.
โอเค เราจะพอเท่านี้นะคะ แต่ว่าสำหรับบางท่านเนี่ยเขาอาจจะลงเต็มกว่านี้ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่คนนะ แต่เราอาจจะมีปัญหาฝ้ากระค่อนข้างเยอะ แต่มันจะเป็นเยอะเป็นเป็นโซน แต่คีย์หลักของการลง มาส cosmelan ทู แปดถึงสิบ ชั่วโมงเนี้ยนะคะ แนะนำว่ายังไงก็ต้องลงทั้งหน้านะคะ แต่ว่าอาจจะทั้งหน้าเนี่ยอาจจะไม่ต้องเท่ากันทั้งหมดก็ได้นะปริมาณ อาจจะทาเยอะๆ มาร์กเยอะๆบริเวณที่เรามีปัญหาเยอะอย่างเราจะมีตรงนี้ ตรงจมูก แล้วก็ตรงตรงนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตรงนี้นิดนึง อย่างหน้าผากอาจจะไม่ค่อยมีเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ลงไว้แล้วก็ตอนนี้ลงเรียบร้อยแล้วนะ เวลาเที่ยงวันแปดนาทีค่ะ เดี๋ยวจะมาร์กไว้อย่างนี้เลยนะคะ ก็ กินข้าวได้อะไรอย่างเงี้ยปกตินะ เพราะมันเป็นจริงๆเหมือนการทาครีมที่แบบ ที่หนาหน่อยอะ โอเคค่ะ ผ่านมา สิบ ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือการมาสก์ cosmelan ทู สิบ ชั่วโมง มันจะเป็นอย่างนี้นะคะผิว เดี๋ยวต่อไปเราไปล้างหน้ากันค่ะ เดี๋ยวจะล้างหน้าด้วย CeraVe นะคะ Hydrating Cleanser เดี๋ยวมาดูผลกันนะคะ ว่าหลังจากมาร์กไป สิบ ชั่วโมงแล้วล้างออกมามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไปกันค่ะ โอเค ล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือสภาพผิวหลังจากที่ มาสก์ cosmelan ทู ไป สิบ ชั่วโมง แล้วก็ล้างหน้ามาเรียบร้อยค่ะ จะบอกว่าผลลัพธ์นะ สิ่งที่เราเห็นแล้วเราส่องกระจกมาเนี่ย มันมหัศจรรย์มากๆเลยอะคือ แต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่มันดึกแล้วเนาะอาจจะเห็นในกล้องไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีช่วงพรุ่งนี้เช้า ผลลัพธ์ที่รู้สึกได้เลยนะ ก็คือพอล้างออกไปอะจะมีความรู้สึกอะไรกับผิวหน้าบางอย่าง คือก่อนหน้านี้เราใช้ cosmelan ทู มาสี่วัน ยอมรับว่าเราไม่ค่อยรู้สึกอะไรตอนใช้คือแบบ พูดง่ายว่าหน้าไม่ได้แพ้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีเอฟเฟกต์หน้าลอกอะไรเงี้ย แต่วันนี้พอมาร์กไป cosmelan ทู มาร์กไปสิบชั่วโมง แล้วตอนล้างเนี่ย ก็มีความรู้สึกเหมือนมันมันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นบนใบหน้า ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ดีนะ แล้วพอล้างออกไปอ่ะ ก็คือพอมาส่องกระจก เนี่ยเริ่มเห็นว่ามันมีส่วนที่มันลอกละ ตรงนี้นะคะ ตรงจมูกก็ตรงแถวแถวปากเนี่ย แล้วก็แถวแถวนี้ด้วย ซึ่งโดยรวมสภาพผิวอ่ะ รู้สึกดีมากๆ รู้สึก ผิวมันเนียนเรียบมากขึ้นนะคะ ก็เรียกว่าประทับใจมากๆ เหมือนเหมือนลอกผิวเหมือนได้ผิวหนังใหม่ ทั้งๆที่แบบเพิ่งวันที่ห้าเองเนาะแต่ว่าเดี๋ยวกระบวนการนะคะหลังจากมาร์กไปสิบชั่วโมงแล้วก็ล้างออกแล้วเนาะต่อไปก็ต้องลง cosmelan ทู เหมือนกันนะคะลงบำรุงก่อนนอนช่วงกลางคืนเนาะ ลง cosmelan ทู เหมือนเดิมเลย step เดิมแล้วก็ทิ้งไว้สิบห้านาทีก็ค่อยลงตัวมอยเจอไรเซอร์บำรุงแล้วก็ นอนได้ค่ะแล้วก็ตื่นมาพรุ่งนี้เหมือนเดิมต่อเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง แต่เดี๋ยวขอลงตัว ตัวก่อนนอนก่อนนะ นี่ก็เป็นช่วงเช้าของวันใหม่ค่ะประมาณเก้าโมงเช้า ผิวเป็นอย่างนี้นะคะวันนี้วันที่หกแล้วที่เราเริ่มทำ cosmelan ทู นะคะ เอ่อ เริ่มมีผิวลอกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ผิวเราไม่ได้ลอกนะคะ ก็ลอกบริเวณรูจมูก รอบบริเวณเนี่ยค่ะคางใต้ปากเนาะ แล้วก็มีตรง ด้านขวามือของคิ้วนิดนึงตรงนี้เราจะเป็นฝ้าเยอะนะคะ แล้วก็ผิวหลังจากที่มาร์คไปสิบชั่วโมงอ่ะพอออกมาผิวมันจะค่อนข้างแดงนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกแดงแบบแสบหรือเจ็บอะไรนะคะแต่ว่าคือผิวอ่ะมันจะค่อนข้างแดงชัดหรือถ้าพูดง่ายๆคือจริงๆมันเหมือนแดงเข้มขึ้นแบบเหมือน darker ขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ ต้องออกไปพบปะผู้คนหรือยังไงอย่างเงี้ยเราแนะนำว่าให้ลงถ้าต้องการทำมาส cosmelan แปด แปดถึงสิบชั่วโมงเนี่ยแนะนำให้ทำวันเสาร์นะคะวันหยุดแล้วก็จะได้มีเวลาพักหน้าก็คือน่าจะเป็นอย่างเราวันนี้ค่ะในวันอาทิตย์เนาะวันจันทร์น่าจะ เริ่มกลับมาดีขึ้นแหละ แต่ของเราก็คือ ไม่ได้รู้สึกว่าหน้าแบบ แสบหรืออะไรอย่างนี้นะคะมันมันแค่แบบเหมือน dark ขึ้นหรือแดงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เรา work from home อยู่แล้วเราก็จะไม่ได้มีปัญหาตัวนี้นะคะเรื่อง ออกไปพบปะเจอผู้คน หรือถ้าต้องออกไปซื้ออย่างซื้อกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใส่มาสก็ไม่ค่อยอะไรละ นี่ก็ให้ดูผิวนะคะ ที่บอกว่าแดง เราทาวัสลีนที่ปากเยอะหน่อยนะอาจจะฉ่ำๆแล้วก็เพื่อให้ได้แสงที่ดีเราก็เลยมาที่แถวหน้าบ้านซึ่งอาจจะมีเสียงรถราหน่อยนะคะอันนี้ต้องขออภัย ใช้ไม่ติดปกเสื้อนะ โอเคให้ดูให้ดูความลอก วันที่หกค่ะตอนเช้ายังไม่ได้ลงอะไรแต่ล้างหน้าเรียบร้อยละเดี๋ยวมาลง cosmelan ทู กับ มอยเจอไรเซอร์ เป็น เซตของวันที่หกกันนะคะ ไปค่ะ สำหรับคลิปการมาสก์หน้าด้วย cosmelan 2 ระยะเวลา สิบ ชั่วโมง วันนี้ก็คงต้องขอลาเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากจะศึกษาวิธีใช้งาน cosmelan 2 เราทำคลิปไว้นะคะ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ให้ใน description box เนาะ แล้วก็ยังไงฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ DearTiktok ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ